เปล่าเสียงไม้ขายจากนั้นก็ไม่ได้เจอ
มาครับ กินข้าวแลงนำกัน
ยังเข้าใจเลยว่าหลานชายหลานสะใภ้
กับข้าวก็บ่มีหยังหลายดอก ก็ตำกุ้ง
เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงตั้งแต่ 35 มกราคมนะ
แจ่วกุ้ง แจ่วกุ้ง
ได้ยินแต่เสียงเข้าออกของแบงค์
แกงอ่อมคือเก่าหั่นล่ะ
ปู่ก็บอกว่า คือเขาก็บริสุทธิ์ใจว่า
สอนผักครับ
ให้ช่วยเฉยๆ ไม่ได้อะไร
ผัก กินกับแจ่วกุ้งนี่ คักๆ เลยครับ มึงยอดผักบุ้ง โอ้ย
เข้าไปที่บ้านหลัง
ผักแก้มครับ ผักแก้ม
พิธีอัญเชิญวิญญาณของนาย
ผักแก้มแจ่วกุ้งครับ แจ่วกุ้ง
เป็นปู่ของในแบงค์ แล้วก็พูดคุย
ใส่ข้าวคั่วหอมๆ แซ่บ
นะคะว่าน้องนายเนี่ย
ๆ อันนี้ผักแป้นนะ
จริงๆ ก็คือคุณปู่
ผักแป้นน้อยครับ
ความรัก และคุณปู่ก็ไม่ได้คิด
แตง
ทำให้น้องเนี่ยเสียชีวิต
นี่ ผู้สรรหาครับ อ่ะ โอเค จบข่าวครับ มา มา หมู่บ้านมารวย มาแล้วรวย ปีใหม่แล้ว